รทสช.ดันกฎหมายปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเข้าสภา ถกสสพรุ่งนี้รับมือเปิดสมัยประชุม วันนอนที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่าเนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นั้นนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค ได้นัดประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครวมไทยสร้างชาติในวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมในการเปิดสมัยประชุมครั้งนี้ โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวต่อว่าในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติได้เตรียมร่างกฎหมายที่จะเสนอไปเข้าสู่การพิจารณาของสภาหลายฉบับซึ่งเป็นกฎหมายที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในหลายเรื่อง โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับการรื้อลดปลดสร้างปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งทางหัวหน้าพรรคและทีมกฎหมายของพรรคได้เร่งดำเนินการเพื่อคืนความเป็นธรรมทางด้านพลังงานเชื้อเพลิงให้ประชาชนทั้งประเทศ นายอัครเดชยังกล่าวอีกว่าในช่วงของการปิดสมัยประชุมที่ผ่านมาหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคได้กำชับให้สสลงพื้นที่อย่างหนักเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อที่จะได้นำปัญหาเหล่านั้นเข้าสู่สภาโดยการใช้กลไกของสภาทั้งการเสนอเป็นญัตติการตั้งกระทู้รวมไปถึงผ่านคณะกรรมาธิการคณะต่างๆเพื่อสะท้อนไปยังรัฐบาลให้ได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไป